สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องโลมาล่าเริง วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเดินเที่ยวชมธรรมชาติแถวต่างจังหวัดนะครับ นะครับท่านผู้ชมดูนี่ต้นไม้ต้นนี้ก็เรียกต้นอะไรแต่ผมถามเจ้าของบ้านเขา ก็บอกว่าเป็นสาวน้อยป่าแป้ง ถ้าใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ นะครับ
เรียกมันคนละอย่าง
ผมผมไม่รู้แต่ว่า ผมถามเขาว่าเป็นสาวน้อยป่าแป้ง
ครับต้องกลับคนนี้ละพ่อ
นะครับ แล้วก็ดูต้นไม้หลากมีมีทั้ง มะมะขาม อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรครับก็ดูเป็นเพลินครับ มีต้นหมงต้นหมาก ท่านผู้ชม ต้นหมาก ต้นไม้สีสวยสดใสผลหมากรากไม้เยอะแยะ ครับดู พาดูรอบๆบรรยากาศรอบบ้านครับ รอบสวน ครับท่านผู้ชม ไปเราไปดูกันเรื่อยๆเดินไป นี่คือต้นมะลุม ลุมบนสูง อืม ไป นะครับดู วิวทิวทัศน์ ดู ต้นมะขาม มะขามฝัก กำลังอ่อนๆเต็มต้น มะขามเยอะมาก ดูดิเขามีกับข้าวกับปลาอะไรกินบ้างนะ เมื่อกี้พาไปดูสงดูสวนมาแล้ว ท่านผู้ชมดู อาหารการกิน
เห็นปลายังอ่ะ
เห็นแล้วปลา
นี่คือรถเลยนะ
ครับครับครับ ครับ กำลัง
เห็นปลายัง
ปลาไหน
เห็นปลา
ครับ อ๋อคุยมาคุยมาแล้วคุยมาแล้ว
ตะไบอ่ะ
อ่า กำลังทอดปลา
อืม
ไหนปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลากระบอกอะ
ปลากระบอก นะครับ
ปลากระบอกน้ำจืดไม่ใช่น้ำเค็ม
ปลากระบอกน้ำจืดกำลังทอดครับเดี๋ยวเราได้กินข้าวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทำไปดูบรรยากาศการกินข้าวมีไข่เจียว มีไข่เจียว มีไส้กรอกนะครับ
ไส้กรอก ทอดไส้กรอก
อืม
ต้มตำ
มะขามเปียกเล่นใส่ปี๊บแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
มันมัน <laughs> มันน้อยไปหรือเปล่า <laughs> มะขามเปียกครับในปี๊บนะ อืม นี่ครับท่านผู้ชมดู เห็นไหมมองไม่เห็นนะมันมืด มะขามเปียก อืม
ด้านไอ้ใสๆมันก็มีนะไม่ถ่ายด้านใสๆมัน
อืม มีสายสายมีตะปองผ้าคริ้วดิ
ได้ครับ
เอ้า
จะไปเช็ดน้ำมะขามเปียก แปลก มุกกูแปลกไว้ <laughs> มีตำมะละกอด้วย เดี๋ยวเรามาดูการตำมะละกอกินมะละกอกันครับ ครก
ใส่ฮอตส่วน
แม่ครัวกำลัง ใส่พริก เอาแค่เม็ดมันใส่ก็พอมั้งอย่าไป
กระเทียมหนึ่ง
อย่าไปใส่จนคั่วมัน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมกินส้มตำนะ กินข้าว กินส้มตำ
กระเทียมก่อน
รอสักครู่ มาท่านผู้ชม
ตาออสรุ่นอะไรอ่ะ
มากินข้าวกัน
โทรศัพท์ตาออสรุ่นอะไร
ข้าวร้อนร้อน
มากินข้าวกันมีส้มตำ
ร้อนมาก
มีไส้กรอกมีไข่เจียวทอดปลากระบอก
พี่โก
นี่ข้าวร้อนๆกินอยู่ ในกระท่อมปลายนานะดูกระท่อมปลายนาเห็นไหมครับท่านผู้ชม กระท่อมปลายนา หลังคามุงกระเบื้องฮะ กระท่อมปลายนารุ่นใหม่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม กระท่อมปลายนารุ่นใหม่ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ดูที่เรากินกระท่อมกินข้าวก็อยู่ที่กระท่อมปลายนาจะมีความรสชาติอร่อยดีไหม
อร่อยมาก
อ่ะท่านผู้ชม
และ
เรามากินข้าวกัน
เอากินกิน
เดี๋ยวลอง
อัดที่น้ำ
ลอง โอ้โหส้มตำทำไมมัน
ดูอร่อย
พริก พริกเขียวอะ
พริกเขียว
ลองดู
พริกเขียว
<laughs> ไอ้มะเขือเทศก็ไม่มี
เอาแมวก็บอตำให้ลูกอ่ะ
พริกเขียวทางจะเผ็ดนะดูทางแล้ว
แต่ก็แซ่บแต่ก็แซ่บ
เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชม
อืมกินกินจำ
เอาไปกินไหม
อร่อยไหม
จำ
กินเลยอันนั้นก็กินได้มันไม่เผ็ดเท่าไหร่
ลองกินดูครับท่านผู้ชม
ไม่นั่น
มันจะ อร่อยหรือว่ามันจะเผ็ดมา
อร่อยหรือเผ็ดไม่รู้ต้อง
มา ลองกินดู ท่านผู้ชม
ไม่เผ็ดเด้
อืมกินได้ลูกกินได้ ผักตรงนี้ได้ผัก
อืม
อร่อย
ถึงมันไม่ไม่ไม่มีมะเขือเทศมันก็อร่อย อืม อร่อยใช้ได้
ตำสดๆครับมะละกอจากต้นครับ
ครับ อืมเนี่ยครับ
ก็เลยอร่อย
มะละกอจับจับจากต้นมันเมื่อกี้เองอืมอร่อยอร่อย
ปอน หาเก็บผักมากินแล้วล่ะมีบอกผักอ่ะ
เอาครับเนี่ย
โอ้ยไปเก็บผักไอ้อย่างเนาะ
ผัก
นะครับต้นมะละกอ
มีบอกผักกินกับตำส้ม
เฮ้ย
ผมจะเก็บมาแล้วแล้วก็มาตำต้มเนี่ย
เราก็ไม่เคยเห็นมะละกอแบบนั้น
กินยอดผักกระเดาเด้
นะครับ
มะละกอแบบงอ
เนี่ย
ไม่
มะละกอแบบ
อืม
ใครบอกมันจริงว่ากับเราใส่
งอ งอ
เอา
อ่ะ
เป็นตัวสี
ไปคำมามายุขึ้นมา
มันมีลาบสักอย่างเลย
มันไม่ผักกระถินกับบ่มีอ่ะ
เออใส่ทินไปใส่เปิดวะ
อร่อยครับท่านผู้ชม
ไอ้มือก้อนนี่
นะ
มีปลามีไข่
แบบไม่เอาเลยช่วย
เอาขึ้นไปเอานอกเขตเลยไอ้ไปอยู่
กินไปเถอะ
มา
เรื่องเยอะ
บ่ต้องย่างไปหาใกล้เขาเจ้าเขาเจ้าย่าน
ข้าวกับ
ผักอีหยัง
ส้มตำ
โอ้โห
อืม
อืมอร่อย
อืมพ่อ มามาละสินก นั่นหอยตั้งแบง
กินข้าว เจอต้มปลายนาทุ่งนาบ้านเราอร่อย
ขายอยู่นั่นแหละละออส
อืม
อร่อย
แซ่บแซ่บ
กินข้าวที่กระท่อม
อืม
เลิกทาย
มันอร่อยนะที่กระท่อมเนาะ
เลิก บอกให้เลิกไง
มันได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง
จ้า
ถ้ามันกินอยู่ในบ้านเราก็คงก็ธรรมดาเซ็งแต่เรามากินอยู่กระท่อมปลายนาเนี่ยมันอร่อยดูบรรยากาศครับทุ่งนา
หิวหิวด้วยมันเลยอร่อย
อืม
โอ้เห็นกล้อง
คนกรุงเทพจะมากักตัวที่บ้านนอก
กิน กินกินกันด้วยกินไปอร่อยดี
เอ้ย
เนี่ย
กะปิ
บรรยากาศ
กลัวตาเลย
อืม ครับ ไข่เจียว
กินดีดิ
ไข่เจียวใส่กับต้มตำ
ปลาทอด
ของของเข้ากันพอดีเป๊ะ
พ่อต้องกินเสร็จแล้วหนูอยากกิน
นะครับ
เอา เอาช้อนส้อมมาไหม
นี่ไง ส้ม นะท่านผู้ชม นะ
อ่า
เป็นอะไร
อร่อยอร่อย
อร่อยแซ่บส้มตำแซ่บ
เอ้ายังไม่ทันกินเลย
อืม
ส้มตำแซ่บ
หอม
มันใส่เครื่องบ่แซ่บนะ
อร่อย อืม
ยังไม่ทันกินเลยอร่อยละได้
อืม
โห กินต้มตำเลยเหรอตา
คลิปนี้ เอาไว้ตรงนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ อืม
อืม
อร่อย